สวัสดีครับทุกท่าน อรรณพ สุราษฎร์โค้ชปาล์มน้ำมันครับ วันนี้พามาแปลงสปริงแบ็กอายุเจ็ดปีนะครับ มาดูกันครับ สปริงแบ็กนะฮะอายุเจ็ดปีครับ แปลงนี้เป็นของคุณอาของผมนะฮะ แปลงนี้เป็นของคุณอาจินตนานะฮะ เป็นข้าราชการบำนาญนะฮะ เป็นอดีตพยาบาลครับ ก็มาทำสวนนะฮะ แปลงนี้เนื้อที่สิบไร่ครับ ปลูกจำนวนสองร้อยต้นพอดีนะฮะ ก็เป็นที่นาขุดยกร่องครับ ระยะเก้าคูณเก้าเมตรครับก็ดูแลดีมากนะฮะ ดูแลจัดการดีมาก มีการให้น้ำด้วยนะฮะ มีระบบน้ำครับ อ่าสวัสดีน้องณัฐพงษ์ฮะ คอมแพคไนจีเรียของพี่ไม่ค่อยพูดตรงๆนะฮะ ไม่ค่อยสวยฮะ เพราะว่า อ่าสภาพพื้นที่ไม่ดีนะฮะ แล้วก็ทิศทางการปลูกก็ไม่ไม่ดีนะฮะ แล้วก็ปลูกค่อนข้างแน่นนะฮะ แต่ของคนอื่นก็สวยดีนะฮะ แต่ของตัวเองยอมรับว่าแปลงคอมแพคไม่ค่อยโอเคนะฮะ ไม่ค่อยโอเค วันนี้มาดูไนจีเรียแบล็กกันนะฮะ แปลงนี้มีระบบน้ำก็คือใช้น้ำบาดาลนะฮะ มีไฟฟ้านะฮะ มีไฟฟ้าใช้น้ำบาดาลสูบขึ้นแท้งนะครับ ใช้น้ำบาดาลสูบขึ้นแท้ง แล้วก็ปล่อยลงไปในท่อนะฮะ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ปล่อยตามหัวนะฮะ เอาแปลงนี้เก้าคูณเก้าครับ แปลงนี้เก้าคูณเก้าเมตรนะฮะ อันนี้คนดูแลเป็น เป็นคุณอานะฮะ เป็นคุณอานะฮะสวัสดีคุณการจนพันธ์นะฮะ ถามว่าในสถานการณ์ราคาปุ๋ยแบบนี้ก็ใส่เพิ่มขึ้นอีกฮะ วันนี้ก็ก็ใส่โบรอนนะฮะ แล้วก็ใส่ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ไปอีกต้นละสองกิโลครับ คือในในมุมมองของของผมนะฮะราคาปุ๋ยเป็นแค่ตัวแปรนะฮะ ซึ่งเราเราเลือกอาชีพปลูกปาล์มนะฮะ ปุ๋ยเป็นปัจจัยหรือเป็นวัตถุดิบที่สำคัญที่สุดนะฮะ และที่ผมพูดอยู่เสมอนะฮะว่า ว่า รายได้ รายได้ของของอาชีพนี้ก็คือ ผลผลิตเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ ผลผลิต เป็น เป็นจุดเริ่มต้นของเป็นต้นทางของรายได้นะครับเพราะว่าเราจะได้เงินจากอาชีพทำสวนปาล์มก็คือ วันที่เราเอาปาล์มไปขายนะฮะ และผลผลิตมัน มันจะมากหรือน้อยจะดีไม่ดีนะฮะ อยู่ที่สองส่วนนะฮะก็คือปุ๋ยกับน้ำครับ ถ้ามีปุ๋ยแต่ไม่มีน้ำก็ ก็ได้น้อยนะฮะ ถ้ามีแต่น้ำแต่ปุ๋ยน้อยก็ได้ผลน้อยนะฮะแต่ถ้าองค์ประกอบสองส่วน ที่สำคัญ คุณทำได้ดีนะฮะ ถ้าองค์ประกอบสองส่วนที่สำคัญคุณทำได้ดีก็คือให้ปุ๋ยได้ครบถ้วนใส่ถูกที่ถูกเวลานะฮะ ใส่ครบถ้วน และมีความชื้นที่เพียงพอนะฮะ บวกกับ การจัดการที่ดีนะฮะ คุณไม่ต้องกังวล กับ เรื่องราคาปุ๋ย หรือเรื่องราคาปาล์มนะครับ เพราะยังไงก็มีกำไรแน่นอนครับ ถ้าเรามีผลผลิต เอาไปขายเรามีกำไรแน่ครับ และเมื่อใดก็ตาม ถ้าเรา ได้ขายในช่วงราคาเฉลี่ยดีๆนะฮะ กำไร จะเป็นทวีคูณนะครับ อ่าสวัสดีพี่แป๊ะนะฮะพี่ธนงศักดิ์ ทวีทองนะฮะนายกแป๊ะของเรานะฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมครับวันนี้พามาดูสวนของอ่าคุณอานะฮะเป็นอ่าข้าราชการบำนาญนะฮะ อดีตพยาบาลนะเห็นไหมฮะ พยาบาลยังทำสวนได้สวยขนาดนี้นะฮะ เพราะ เพราะท่าน โฟกัสที่ การเอาใจใส่ฮะโฟกัสที่ การใส่ปุ๋ยโฟกัสที่การจัดการสวนเห็นไหมฮะ เวลาจะใส่ปุ๋ย ท่านก็ถามผมอยู่เสมอนะฮะว่าเออช่วงนี้ต้องใส่ปุ๋ยอะไรนะฮะไม่เคยบ่นเรื่องปุ๋ยแพงนะฮะ เพราะ สุดท้ายจะถูกหรือแพงนะฮะก็ต้องใส่นะฮะ และผมพูดอยู่เสมอนะครับสำหรับ คนที่เลือกอาชีพ การทำสวนปาล์มนะครับ การใส่ปุ๋ยเป็นหน้าที่นะฮะ คำว่าหน้าที่คือสิ่งที่จำเป็นต้องทำครับ การใส่ปุ๋ยไม่ใช่ทาง